สวัสดีครับ แมงงอด ชาแนล กลับมาแล้วครับ ในตอนนี้เราก็มาเจอกันในตอนที่สองของ Enjoy Trip ครั้งที่สอง ตอนแคมปิ้งกลัวเต็นท์บูดนะครับ หลังจากที่พวกเรานั้นได้ไปชมวิวที่จุดชมวิวเขาพระยาเดินธงกันแล้วนะครับ ในตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางต่อไปที่จุดชมวิวของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ล่ะครับทุกคน ต่อจากนั้นนะครับในช่วงแดดลมลมตกในช่วงเย็นๆพวกเราก็จะเข้าที่พักแล้วก็ไปเตรียมตัวกางเต็นท์กันแล้วละครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับพี่หนุ่มพระนครที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวแคมปิ้งกางเต็นท์เป็นครั้งแรกนะครับ จะทุลักทุเลหรือว่าจะกางได้ง่ายๆอย่างไร เดี๋ยวไปชมกันนะครับ รวมไปถึงน้องแมนและก็น้องแพรกับการแคมปิ้งแบบกางเต็นท์ครั้งแรกนะครับ ถึงแล้วนะครับทุกคนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์บรรยากาศบริเวณรอบๆนะครับน้ำในเขื่อนช่วงนี้ก็ไม่ใสสะอาดสักเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับน้ำก็จะเป็นสีขุ่นๆสีโอวัลตินแบบนี้นะครับถ้าอยากเห็นน้ำใสๆแล้วแล้วก็ก็ต้องมาช่วงหลังฝนไปแล้วนะครับช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาอะไรประมาณนี้แหละครับ หลังจากที่ได้เดินชมวิวนั่งพักผ่อนหย่อนใจที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันอยู่พักใหญ่ในตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเย็นๆแล้วล่ะครับทุกคนพวกเราก็กำลังจะเดินทางเข้าที่พักกันแล้วนะครับในตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันแล้วล่ะครับ
แล้วเมีย เมียก็พาได้
มันมันต้องให้พาไปอะดิ
รถขี่ได้เมียก็ขี่ได้เออ
ความสุขคนละรสชาติ
เออ เอาไส้กรอกอีสานไปกินก่อนดีกว่าเนี่ย
เออจัดเลย
จกมาแล้วเนี่ยเออ ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยน้องบอยจกมาแล้วเนี่ยน้องบอยมาเลยนะ ไส้กรอกอีสานเอาวางเลยมาเนาะเออ
จัดการเลย จานก็มีนะ
เออนะ เนี่ยตะแกรงปิ้งย่างเขาก็มีให้ ปรากฏว่าไม่มีใครมาเต็นท์พวกเรา
ผ้าเช็ดรถ
เป็นครั้งแรกในชีวิตกับการกางเต็นท์นะครับ
แค่ผ้าใบก็
ผ้าใบก็ร้อยเอเคอร์แล้วนะ
อาจารย์ไม่เอากลางแล้วกลางแน่นอนเลย
ไม่ผม ผมตาคนมาแล้วบอกพ่อมาเลยน้องคิม
อ๋อ
พ่อมากางเต็นท์เลย
ไอ้ป๋าพงเอาเต็นท์ แพรเหรอ พงเอาเต็นท์แพรเหรอ
น่าจะใช่มั้ง
ป่าพงอ่ะแกจะนอนไหนเต็นท์ไหนเลือกได้เลย จริงแล้วมันนอนได้ทุกเต็นท์อ่ะ
นอนกับเบียร์ไปเลยให้แพรกับแมนมานอนเต็นท์มันอุตส่าห์ซื้อมา
แต่กลางไว้ถ่ายรูปเฉย
นอนไหมน้องทีมนอนเต็นท์ไหม อะไรอาร์ตอาร์ตทั้งสองที่ด้วย อาร์ตอันไหนหน้าน่ะไอ้หลังอ่ะ
เอามุ้งไว้หน้า
มวยหน้า
ใช่ครับ
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิต
แล้วก็พับสี
มวยหน้า
ยี่ห้อเดียวกันปะเนี่ย
ยี่ห้อเดียวกันแต่พี่ซื้อไซส์เล็กกว่า พี่เน้นเอาเล็กกว่ามันมันขึ้นที่ได้ง่ายกว่า มาบอกบอกพ่อเลยพ่อกางเต็นท์กางเต็นท์อ่าบอกพ่อกางเต็นท์เลย
ดู ดูหลังดูหลังนู้น
อันนี้ปล่อยมันนะปล่อยมัน
เรานี่เรียนแบบ
เดี๋ยว
บอก
แน่แน่นี่พี่ไง
มีช่องโยมีช่องโย
อ๋อ ไม่ค่อยได้ใช้ต้องเขียนไม่ถูก
รุ่นใหม่อย่างนี้รุ่นรุ่นเก่ามันเสียบทะลุช่องเนาะป่าเนาะ
มันมีมัน
รุ่นเก่าเป็นแบบเสียบ
รุ่นใหม่เขาให้ร้อยร้อยดีกว่า
รุ่นใหม่เป็น
ร้อยจะดีกว่า
แม่นกลางเลยนี่นี่ออกมาเร็วได้นอนเออกลางนอนเลย
ก็ป่าพงนอนกับไอ้
เฮ้ยแม่มันนอน มานี่เสียบรรยากาศ เผื่อจะได้มาเพิ่มเติม
เอาเลยก่อนนี่
นู่นนอนดูดูเต็นท์นู้นก่อนใหญ่ขนาดนั้นนอนไปสามสี่คนได้
ไม่ได้กลางก็ร้อน
ไม่ได้กลางก็ร้อน
<laughs> แค่เอาใจช่วยก็ร้อนแล้ว
เอาใจช่วย วันนี้ สองสามสี่ห้า ห้าหลังเนาะ ห้าเต็นท์ห้าเต็นท์ห้าเต็นท์
อันนี้เลยนี่เลยนี่คือของเด็ดเลย
นี่คือของเด็ดเลยถ้าเมาหน้าเต็นท์ก็นอนได้
ใช่ ใช่นี่คือของเด็ดเลย
นี่เลยแบบนี้เลยที่เขาใหญ่ที่เขาเช่ากันน่ะ ผมไปทีไรได้ไปช่วยน้องที่มันเช่ามากลางตลอดเลย ใช่ถ้าคนกลางไม่เป็นกลางยากนะ
โอ้โหนี่นั่งมองยังเมื่อยแทนเลยเนี่ย
อย่างนี้พอได้อยู่อย่างนี้โอ้โห
โอ้ยสบายเนี่ยนอนได้ น่าสิบคนได้
เอารวมๆก็สี่คน
สี่คนห้าคนสบายนอน
คนเดียวได้จริง
ก็ผมบอกแล้วผมไม่ซื้อมาให้ใครนอนกับผมไง
อันนี้มันก็ขนาดสองคนนะเนี่ย แต่ไม่ให้ใครนอนด้วย จริงๆแล้วนี่มันก็ขนาดสองคน
ขนาดสองคนแต่ดูที่นอนเปียกดูดูที่นอน ที่นอนของจานหนุ่มคือแบบว่า
นอนคนเดียว
คนเดียวเฉพาะโดยเฉพาะเลย อ่ะแล้วแล้วเดี๋ยวเต็นท์นี้มาเต็นท์นี้บ้างเต็นท์นี้ของโกอาร์ตโกอาร์ตนี่คือ เต็นท์ประมาณสองคนอ่ะเต็นท์สองคน
แต่ก็นอนคนเดียว
แต่ก็นอนคนเดียว มีใครสนใจที่จะมานอนกับโกอาร์ตไหม อ่ะเดี๋ยวให้หนุ่มเพชรหนุ่มเพชรนอนกับโกอาร์ตก็ได้
ไม่เกี่ยวนะอันนี้อยู่ในรถ
เดี๋ยวก็รู้ใครหมัวผัวใครเมีย
พ่อไหนเต็นท์ของพ่ออยู่ไหนนี่นี่นี่ของพ่ออยู่นี่ของพ่อกลาง
มีกุญแจลืมโอ้ลืมซื้อกุญแจมา
นั่นไงเดี๋ยวก็รู้ พี่ระวังหน้ามืดนะพี่
ใช่แต่ว่ามันคลองเองได้แต่ว่าถ้าอย่างนี้มันก็ดีตรงที่ว่า อันนี้มันจะดีกว่าของที่มันเป็นลมนิดนึงเพราะว่ามันมีทั้ง ไอ้นี่อยู่ไง กับที่ที่เป็นลมไงมันก็เลยได้สองอย่างไง เดี๋ยวให้มันเข้าเองก็ได้แล้วก็ถ้าเกิดไม่พอใจค่อยเป่าเอาแล้วเป่าหัว
ไหนนอนลงมา
เนี่ย นอนได้เป็น ไงก็ได้นอนนะ
โอกาสซื้อมาเป็นหมื่น
อ่า
แม่จะนอนกับพี่มาละ
ใครหลับก่อนเป็นผัว
เนี่ยแล้วก็สมอทีนี้สมอบอกมันมี
เป็นมันใหญ่ไปไหนเนี่ย
เ
เขียวเขียวเขียว
สมอบอกอยู่นี่น้องชาย
นี่อยู่ในถุงข้างๆเล็ก
มันออกแบบมาดีอ่ะเก็บยางเลยอ่ะ
ถ้าไม่มีสมอบกกลับไปเอาสมอเรือมาเลยนะ
อืม
ได้พี่ ให้พี่แบกไหมเดี๋ยวผมขับรถให้
หลังจากที่พวกเราได้กางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงเวลาที่พวกเรารอคอยกันแล้ว นั่นก็คือการนั่งปาร์ตี้รับประทานอาหารเย็นกันแล้วล่ะครับ เวลาแห่งความสุขของพวกเราครับ
พอใต้ไปตรงนั้นมันถ่ายไฟสู้อยู่แล้วในการจ่ายถูกไหมมันมีรอยนิดเดียวอ่ะ จริง หน้าหวานมันจะได้
สวัสดีตอนเช้าวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับทุกคน เช้านี้ก็อากาศสดชื่นเย็นสบายดีเลยทีเดียว เนื่องจากว่าเมื่อคืนนั้นก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ในตอนนี้นะครับก็มีสมาชิกของเราหนึ่งคนก็ขอตัวกลับก่อนนะครับ เนื่องจากว่าติดภารกิจนั่นก็คือ Go Art ของเรานั่นเอง ยังไงก็ขอให้เดินทางกลับอย่างปลอดภัยและกันนะครับเก็บยังไงให้ใส่ได้เหมือนเดิม <laughs> นี่แหละปัญหา ปัญหาทุกทริปเลยนะ
ต้องเดินทางข้ามประเทศต่อพี่ต้องรีบ
ไปไหนต่อเนี่ย
ไปบ้านพี่
โกอาร์ตก็เดินทางกลับไปแล้วนะครับ ส่วนพวกเราที่เหลือก็เติมความสดชื่นด้วยกาแฟสดคนละแก้วก่อนที่จะไปรับประทานอาหารเช้ากันนะครับ
พฤศจิกานี้หน้าหนาวใช่ไหมพี่
ถ้าพี่ ถ้าพี่หนุ่มคนขี้ร้อนนี่โอ้ลำบากเลยจะบอกให้
ใช่ผมเป็นคนขี้ร้อนผมติดแอร์ตอนนี้นิสัยไม่ดีคือติดแอร์ติดเครื่องทำน้ำอุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นยังพอทนแต่ว่าถ้าไม่มีแอร์นี่
มีมีแอลกอฮอล์ที่แยก นะกาแฟนะกาแฟกาแฟ ต้มเลย
เอากาแฟมาน้องกาแฟอยู่ไหน
แฟอยู่ในบ้าน
พี่ต้องอัปเกรดพัดลมแล้วแหละ ของพี่ตัวไหนตัวนี้ป่ะที่ซื้อมาใช่ไหมโอ้มันเล็กพี่
ของพี่ตัวนี้ ตัวนี้ที่ซื้อเพราะมีไฟ
อพี่ต้องอัปเกรดใหม่ต้องซื้อรุ่นเดียวกับอาร์ตอ่ะผมก็ใช้รุ่นเดียวของอาร์ตนะ
เดี๋ยวนะ
เย็นนะอันนั้นอ่ะ เมื่อคืนนี้ผมเปิดแค่เบอร์หนึ่งน่ะ หนาวเลยอ่ะ ด้วยความขี้เกียจผ้าห่มก็ไม่แกะออกมาห่ม <laughs> นอนขด ถุงนอนยังไม่แกะเลยเมื่อคืนถุงนอนเอามาหนุน นอนมันอย่างนั้นแหละ ง่วงแล้วอ่ะ พิธีบูชายันกาแฟ
อุปกรณ์พวกนี้ของเขาใช่ไหมของที่รีสอร์ท
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเวลาแก้วต่อไปทำไงเนี่ยมันก็จะร้อนนะเด็ก
ใช่ครับ
ทำไงไม่มีถุงมือ
เอาผ้าจับผ้าไม่มีอ่ะป่ะ
อืม พอไหมความเข้มข้น ประมาณนี้นะ เคยใช้งานมาตลอดใช่ไหม
ใช่
ของใครเนี่ย
ของพี่หนุ่ม
เหรอ
เอาไว้เลยผมกินรอบเดียวแล้วผมก็เลิกกินละ
อ๋อ
ก็รำคาญ
สำคัญต้องมานั่งต้มต้องอะไรใช่ไหม
เพราะตอนนั้นนี่ซื้อเพราะอยากรู้ว่าเป็นยังไงเหมือนเออนู่นน่ะเดี๋ยวเจ๊อิ๋วกว่าจะเขียนคิ้วครบก็นู่นน่ะ
ก็อย่างเงี้ยก็ดีแล้วพี่ก็คือวันแรกเราก็ไปขับรถเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเนี่ย วันที่สองนี้เราก็พักผ่อนกัน ไม่เหนื่อยมากเลยนะผมว่านะ
อืม ไม่ไปอะไร
นั่นแหละกลัวแหละ แต่ไม่มีที่กรองกินกากกาแฟไปหน่อยนะกันนะ
นี่ไงที่กองผมเอา
อืม นี่ไงไม่เป็นไรหรอกเพื่อนไม่ต้องกอง
ไม่ได้ไม่ต้องกรองงั้นไม่ต้องกรองงั้นเออ
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็นอนก้นเราก็กินของเราก็ มันได้แค่นี้เองเนี่ยมันจะมันจะ
ใช่ นี่แหละเป็นมอคค่าพอตไง
อืม
อ้าว
ประมาณ
ลองดิ
ป๋า
กี่ช็อตสองช็อต
ลองดิ
ใช
อันนี้วางไว้ก่อน่ดิ
ป๋าจัดเลย
จัดเทสคนแรกเลยเดี๋ยวผมจัดการ
เออแล้วบอกด้วยรสชาติเป็นไง
วิธีการเร่งให้ก็ง่ายๆ
เป็นไงป๋า
อืมอ่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
กินยังไง
กลิ่นเป็นไง
หอม
กลิ่นหอมไหม
หอมก็หอมมันหอมกาแฟ
หอม หอม ผมมันก็
ชาเขียว
อ่าเป็นไง
อัดเข้าไป
เป็นไง
แล้วก็ใส่นมใส่อะไร
อ่าเป็นไง
มึน
เออ
มึน
ชาเขียวมันแรงเหรอที่
ไม่เอาเนื้อผสมด้วย
เนื้อมันแรง
อ๋อ
ข้นนะ ไม่ได้เลย
ผสมกาแฟเลยว่างั้นเถอะ
ใช่
เอาใส่กับน้ำหรือใส่กับกาแฟ
อัดไปเลยป๋า
ไอ้คู่นี้ยังใช้อยู่นะพี่นะ
สุดยอด
ไปครับก็
นี่โอ้
นะ
นี่นี่มี
ขอโชคขอลาภ เป็นสิริมงคล
สุดยอดเลยครับ ว่าได้ เปิดมาปุ๊บขนลุกสู้เลย
รู้สู้เลยใช่ไหม
ใช่จริงๆนะ
หลายคนเป็นกันแหละ
ผมเปิดมาปุ๊บขนลุกสู้เลย
เข้าไหว้ได้เลย
เนี่ยผีก็เป็นเนี่ยแม่เนี่ยเนี่ยขนลุกขนลุกเลย จริงๆเป็นปุ๊บ
หลายคนทำไมวะมันมีเซตอ่ะของคน
แพ้แพ้แพ้
เป็นไหม
แพ้
เป็นไหมเมื่อกี้ไม่เป็น
แพ้เข้ามาไหว้มาไหว้แล้ว
นี่ก็เป็น
เข้ามาไหว้
เป็นเพื่อนผมนี่ขนลุกสู้เลยเมื่อกี้ก็ไม่เมื่อกี้ไม่รู้สึก
เอาไปเข้ามาไอ้แพนเข้ามานี่เราจะมาไหว้
อืม ป๋าไหว้เลยป๋า
ไปกราบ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 เลย
อันนี้ อืมขออันนี้ออกเลย
สุดยอดเลย เปิดมาปุ๊บขนลุกเลยผมนกขุนทองชื่ออะไรครับ
ออกจากอืม
โอ้ผีก็เป็นแม่เลย
ดูแหละไปดูเนี่ยว่าสวัสดีครับอ่ะเขาเรียกครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
อ๋อไปแบบครับเลยเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม โอ้โหแกทำห้องพระได้ดีมากเลยอ่ะ
กราบไปกราบไปกราบ
โหเจ้าแม่กวนอิมแกสวยๆทุกองค์เลยอ่ะ
หนูไหว้ไม่เป็นหรอกสิไหว้
มีเทพ
ปกติใช่ไหม
อืมไหว้ปกติเลย โอ้ยดีอ่ะ
โอ้ยดีมาก
เออเนอะ
ดีมาก
อืม
ที่พักดีมากแนะนำเลย
แล้วแกบริการดีมากเลย
ใช่จริงๆตั้งแต่เมื่อวานคือ
อืม
ดีมาก
ผมก็ทำห้องพระนี่สุดอลังการเลย
อันนี้แนะนำเลยนะครับ แนะนำเลยต้องมาที่นี่แล้วใครมาที่เขาพญาเดินธง
สงสัยแกจะนั่งสมาธิด้วย
ใช่ใช่ดูแล้วแบบ มีครบเลยอ่ะ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยเนาะ
มีทั้งเทพ
ใช่ไหม
มีทั้งพระ
ไหว้พระไหว้เจ้า ไปแล้วหนูร้อน
มีทั้งพุทธและพราหมณ์นี่อันนี้พราหมณ์
แต่มันสวย
อันนี้พุทธเถรวาทพุทธมหายาน
บอกว่าเอาเนี่ยเอานอนไม่ได้อ่ะใช่ไหมแล้วก็น้องเขาติดต่อมาเฮ้ยรู้งี้ผมไม่ต้องซื้อเต็นท์ก็ได้เนี่ยมานอนนี่ นอนนุ่มไหม
หลังมาใหม่เวลามาเที่ยวใหม่
ครับ บริการดีมากเลย ผมว่าเดี๋ยว ช่วงใกล้ๆหน้าหนาวเดี๋ยวมากันอีกครับ
เขาเปิดห้องพระฝนลุกฝนลุก
จริงครับเนี่ยขนลุกสู้เลย
ผมยังยังนี่เลยนะ
ผมว่าจะเป็นคนมีเซนส์
ยิ่งมองเข้าไป
ก็สำหรับทริปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บของแล้วก็สลายตัวแล้วนะครับ ยังไงก็ ติดตามพวกเรากันได้ต่อนะครับ Royal Enfield Classic YOLO Club ใช้ชีวิตให้คุ้มนะครับ กิจกรรมของพวกเราก็จะมีกันเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ติดตามกันได้ที่ช่อง แมงงอด ชาแนล กันได้เลยนะครับ ยังไงแล้ววันนี้ก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับ ดูแล้วชอบดูแล้วดี ดูแล้วมีประโยชน์ดูแล้วถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แมงงอด ชาแนล กันด้วยนะครับ
กลุ่มเข้ามาเลยบอกมาเลย
แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ เมื่อกี้พี่หนุ่มก็บอกแล้วนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มก็สามารถมา ติดต่อกันได้นะครับ เมสเซจมาได้นะครับ ทางช่อง YouTube ช่องนี้กันได้เลยนะครับ พวกเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ใครอยากออกทริปขับรถแบบสนุกๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ปาร์ตี้เพลินๆ ตีสองอย่างนี้นะครับ ร่างกายไหวก็อยากไปให้สุดแบบไหนก็สุดกันได้เลยนะครับ
ใครอยากมามาเราไม่บังคับ ไม่ฝืนใจไม่บังคับไม่นู่นไม่นี่ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ทนกันให้ได้แล้วกัน <laughs> น้องพิมพ์เดี๋ยวลุงดูให้ลูก
ในส่วนของเรื่องรายละเอียดที่พักของพวกเราในทริปนี้นะครับสำหรับมรกตรีสอร์ทเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้แบบเต็มๆในตอนหน้านะครับ รับรองว่าที่นี่บริการดีมากๆ แล้วก็บรรยากาศก็ดีด้วยนะครับ ทุกคนสำหรับผมแล้ว ผมให้ สิบ คะแนนเต็ม สิบ คะแนนเต็มไปเลยนะครับสำหรับที่นี่